ความจริงมันก็มีสองสองฝั่งในพรรคเพื่อไทยเราสสส่วนใหญ่ก็อยากให้ตัดสินเร็วๆจะได้ออกมาช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่อีกฝั่งก็ไม่ไม่เป็นไรก็วันยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้าแต่ถามว่าพวกเราตกใจไม่มีครับพวกเรามีความมั่นใจเราเชื่อมั่นท่านนายกมีเจตนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองมีเจตนาดีต่อพี่น้องประชาชนที่ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนไทยเป็นหมื่นที่อยู่ในกัมพูชาท่านก็อยากให้คนได้กลับมาก่อนรู้ว่าพอปิด พรมแดนแล้วจะต้องมีการยิงกันแน่คิดถึงไหมครับถ้าเป็นญาติพี่น้องเราทำธุรกิจอยู่ที่กัมพูชาอะไรจะเกิดขึ้นในขณะที่มีสงครามรบกันไม่ใช่สงครามก็มีการปะทะกันนะที่เขาพูดปะทะกันนั่นแหละจะเดือดร้อนไหมจะถูกทำร้ายไหมแต่ท่านก็ใช้วิธีการทูตการเจรจาในนามส่วนตัวนะไม่ได้พูด แถลงข่าวอะไรแต่ว่ามันการเป็นการเจรจาเพื่อเซฟชีวิตพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาผมเชื่อว่าท่านปรารถนาดีและก็เชื่อมั่นว่าท่านไม่ได้ทำผิดอะไรมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมมีสสหลายท่านขึ้นไปพบท่าน ที่ข้างบนความจริงเนี่ยเมื่อวานนี่ ความจริงเราต้องไปให้กำลังใจท่านแต่ท่านมาสภาเมื่อวานมาให้กำลังใจพวกเราที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ มันเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคนออกมาก็ผมไม่ได้ขึ้นไปเพราะงานข้างล่างยุ่งมากทุกคนก็บอกว่าท่านนายกยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วมาให้กำลังใจพวกเราเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและเชื่อมั่นว่าท่านนายกจะผ่านพ้นไปได้และสามารถกลับมาทำงานทางการเมืองได้อีกครั้งหนึ่งครับไม่ไม่มีใครคิดไปอย่างนั้นนะครับเราคิดในทางบวกตลอด เราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของท่านนายกรัฐมนตรีไม่ยังไม่ได้คิดแผนสำรองเลยครับเพราะยังไงเนี่ย ทุกอย่างมันจะถ้าเกิดกระบวนการอะไรขึ้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วนายกคนที่สามที่จะเกิดขึ้นก็เป็นพรรคเพื่อไทยอยู่ดีครับแต่เราคาดว่าไม่เป็นอย่างนั้นทุกคนก็กำลังใจดีที่ถามคุณหมอเชิดชัยนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวันนะ หมอยาดาก็ก็ก็ไม่ได้กังวลอะไรที่เรากังวลคือองค์ประชุมมากกว่าในช่วงสองสามวันนี้ไม่ได้คิดเรื่องเรื่องนั้นที่ท่านนายกเนี่ยทุกคนก็คาดคาดหวังและเชื่อมั่น ว่าท่านนายกจะสามารถได้ได้ชี้แจงไปแล้วเชื่อมั่นว่าทางฝ่ายกระบวนการยุติธรรมต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับไม่มีครับเมื่อวานก็ไม่เห็นท่านว่าสักคำทุกคนไปพบท่านมาก็ไม่เห็นท่านมาบอกว่าจะลาออกไม่มีครับกำลังใจดีมาก ไม่ไม่ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นถ้างั้นพวกผมต้องรู้ก่อนอยู่แล้วแต่เชื่อมั่นว่าไม่มีการลาออกแน่นอนไม่มีครับจะยุบไปทำไมเพราะนั้นพี่น้องประชาชนว่าวันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นชายแดนแล้วต้องเยียวยาคนเยอะแยะ นะปัญหาหลายอย่างก็ต้องการแก้ไขสิ่งที่ทำได้และทำดีในขณะนี้ก็เป็นบวกมาเยอะแยะนะฮะไม่จำเป็นต้องยุบไปสภาในขณะนี้ปราบปรามยาเสพติดก็ทำจริงจังผู้ว่าต้องมาทุบนายอำเภอต้องทุบร่วมกับ ผู้กำกับตำรวจทำงานกันเต็มที่จับยาเสพติดได้เยอะ มากมายมหาศาลและสิ่งสำคัญพอเกิดปัญหาชายแดนเนี่ย หลายคนมาบอกว่าเหงาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่โทรมาหาทุกทีก็มีโทรมาจะต้มกันอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้ว่ามีใครโทรมาเขาบอกเหงาไปหน่อยนึงทุกอย่างมันก็เป็นบวกนะเงินไม่ไหลออกประชาชนก็จะมีความสุขงบประมาณออกไปมีการจัดซื้อจัดจ้างเศรษฐกิจก็จะดีโดยรวมนะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจมีหลายเรื่องที่จะต้องเร่งทำในขณะนี้